อนว่าเจ้าของเกิดมาดนเลยเท่า อยากกีบอยากเว้า หาวน้ำสาวสำน้อย
ไอ้เทียด
เท่าจดฮะ
คือมาอารมณ์ดีแท้เจ้า
ดีสติ
บ่กุ้มบ่กุ้มใจกับเรื่องเล่าในติเจ้า
กูก็เสียใจคือกันแล้ว
เอาเจ้าเสียใจอีหยัง
เมียกูรักหนี
ผู้ใดรักหนี
อีแหลม
อ้าว
อีแหลมหนี7-8 มือแล้ว เอาลูกไปพร้อม บ่คิดถึงหัวอกผู้เป็นพ่อ กูจะให้มึงเห็นเหตุการณ์มือมันลักไป
มันเป็นไง
เงียวเซบอลเปียกมอดยอด
เอาบ่มันเหี่ยวบ่มันเหี่ยวลูกติ
บ่มันเงียวลูก
เหี่ยว
เงียวแม่มันคักๆเลยล่ะ เงียวอีแหลมคักๆล่ะ
จังไดจังว่าเหี่ยวปลาแหลม
กูดมมึงกินมัน
เฮ้ยเจ้าก็ได้นะไปสังเกตว่ากินเหี่ยวเมีย
กูดมประจำกูเลยจำได้
เจ้าเสียวแบบใดที่นี่ผัวเมียกันคือบ่บอกกัน
คิ ดแล้วคิดในใจแล้ว มันงอขึ้นมาเนี่ยกูจะทิมไอ้แหลมกูจะบ่เอามันขึ้นเด็ดขาดเลย
อ๋อผัวเมียกันคือบ่เว้ากันดีๆ
กูบ่เอากูมักไม่แล้ว
เจ้ามักทั้งใด
ไทยหนองพอกเนี่ย
<laughs>
ตัดจิตใจแล้วที่เอาไม่แท้แน่นอน
เป็นจังสันดอกว่าตี
อีแหลมนี่ขึ้นมากูบ่เอาเป็นเด็ดขาดเลย
เจ้าตัดสินใจแน่นอนหรอบ่อยทิศ
แน่นอนแล้ว
แถวนี้มีคนผู้ชายซื่อบักรีอยู่บ้างหรือเปล่าหากพบคุณช่วยบอกข่าวว่าอีแหลมมารับบักรีกลับอุดรพ่อแม่มันตายงัวควายไรหน้าบักรีนานไม่มีใครเขาจัดการรีบกลับอุดรแช่เถิดบักรี
แตรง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 
ไฟไหม้หัวอีนี่
ตายแต่แม่เหลือลูกเนี่ยลักษณะเนี่ยโถ่เว้ย
ห่วย จับเลยตามไปเลย
เอ้ย พี่น้องเอ้ยปิดประตูลงก่อนเด้อหากอมมาบ้านเฮาแล้ว
บ่แม่นหากอม
มาหยังสั่น
นี่เราปอบหน่อย
เอ้ย กระปุกลูก
ผู้ใด
จ้ากับพวกลูกนี่ละ
หลานตัวสักดาอีกระปุกลูก
สะบอกคุณนาล่ะแม่
เป็น
จ้า
หลาน
หลานละหลานละหลานละ
มาหัวกังได้พอแท้
บังหนารถกูว่านบัตรประชาชนกู
ไปจะได้มาจะได้หลานฮะ
พาอีแม่มาตามหาอีปอ
โอ้
บอกอีแม่มึงอีพ่อบ่เอามึงแม่มึงคืนดอกเอาพ่อมึงคืนดอก
เป็นหยัง
กูสิเอาไม่แล้ว
โอ้ยบ่ได้ดอกอีป้อแต่อีแม่หนีจากอีป้อไปอีแม่แล้วอึดๆอยากจากแล้วอยากอึดๆแล้วบ่ได้กินกล้วย
กล้วยอยู่ตลาดหนองพอกนี่มืดบ่อยากซื้อมาให้มันแดก
เราบ่อยากกินกล้วยตลาดเราอยากกินกล้วยน้ำอีป้อ
กล้วยอีหยังน้ำอีป้อ
กล้วยตุ้ยหลาน
เฮ้ย <laughs> ไปบอกแม่มึง
บอกวางไหน
กล้วยน้ำอีป้อมันงอมแล้ว โดยเฉพาะหน้าหนาว
ห่วย
ยามที่เหี่ยวได้มีหีบคีบดึงออก
อีแม่
บอกไปเรื่อยๆ
อันใดล่ะลูก
กล้วยน้ำอีพ่อมันเขาเบาแล้ว
เฮ้ย
ว่าเป็นท่าว่าเป็นแต่สแตกวะเนี่ย
บ่แล้วอีพ่อน่ะเราอ่อนและแอ
มิฉะนั้นออกมาแม่ที่จัดการเอง
อย่ายกสูงหลายอีปีมันจะเปิด
อ๋อ <laughs> จืด
เป็นอย่างล่ะ
สักดา มึงทำบุญหากูได้เด้อ
ฮะ
จะเป็นยังจะบอกสั่น
กูเห็นหนังทองอีแหลมหมู
เป็นจังไหนล่ะอีปิ
อายุกูคือสิมือยืนดอก
เป็นยัง
แต่มือนี้เป็นต้นไปกูจะเลิกกินป้นกบเป็นเด็ดขาดเลย
เอาเป็นจังสิบ่กินป่นกบ
เบิ่งหนังทองอีแหลมลูกกูว่ามันหนังทองกบตัวเขาต้มมาจากป้นนั่นไหม
<laughs>
พวกลูก
จ้า
เอาข้อกับสากมาอีป้อมึง
เอามาหยังอ่ะ
สิผ้าป้นกบ
ข่อยบ่กินดอกกบข่อยขี้เดียด
ไปอย่าง
บ่ขี้เดียดอีพ่อ
อัน <laughs> แหลม
ฮะ
ธรรมดาละไอ้ทิดเอ้ยแรกแรกมันก็พ่อเบิ่งอยู่กันลูกหนึ่งลูกสองไปแล้วเดี๋ยวเว้ยบ่ว่าแตะนังทองกบแล้ว
ฮะ เดี๋ยว มึงสะดือลูกกูว่ามันแปลวแง่
เห็นซะดิ
บ่มันแปลวแง่
ไม่อย่างไรแหลม
เขาเอิ้นขวยจีนุ่น
แหลม
เป็นจังไดคือมามีดมามีแต่ปี้คือบ่หัวส้มหัวทาลูกเมียแน่
กูบ่เอามึงตัวแหลมกูจะเอาผู้ไม่แล้วตัว
โอ้ยจะเว้าป่านนั่นต่อถึงยังไงยังไงโอ้ย
พูดแล้วล่ะ บอกไทยพูดแล้วล่ะ
เว้าไทยพุทธศัพท์ถึงจังไดเฮาก็เคยได้ขี่ควายตัวเดียวกันมาแล้ว
อันคำโบราณเขาว่าขี่เรือลำเดียวกัน
อันนี้กูบ่ขี่เรือ
มันเป็นอย่าง
กูลอยน้ำบ่เป็น มันหนาว อันมานี่บ่ได้มาซื้อๆเด้อพี่
ไม่อย่าง
มีเงินมีทองมาตามห้างตามหมาย30,000
มึงจะแจ้งกูขึ้น
แม่น
แหลม
ฮะ
มึงหันหน้าไปบอกทั้งปุ่นเนี่ย
เปียก
หน้ากูเปียกหมดแล้ว
โอ้ย
น้ำลายมึงเห็นไหม
มันบ่คือน้ำลายงูเห่าดอก
สักดา ในฐานะมึงเป็นน้องกู ยกให้มึงเป็นทอเป็นแก้ห้องเอาคาดองเลย
มีอะไรสิออมช่อมก็ได้มันก็ต้องออมช่อมกันผัวเมียกัน ในฐานะว่าข่อยเป็นเจ้าโคตรไฟไส้เนาะอ่ะ
ห้องเอาค่าดอง
โอเค อ่ะ
แหลม
ฮะ
ในฐานะเจ้าเป็นผู้มาขอข่อยกรุณานางเก้าอี้
ยินดีรับต้อน
ต้อนรับ
โอ้ยจะมา เพียกออกไปอย่างเนาะ
อันกูห่างเมียให้ก็ห่างหนูกูนี่เลย โอ้ยจะเอาก้นมาตั้งนี้ตัวเว้ย กูติด
เอาก้นไปให้มันเรื่องมันแกนกันสันแล้ว
แล้วกูติดกินก้นมึงก็ว่ามันสมแล้วไม่ใช่บักเสีย
เอาพี่นาง
อันใดล่ะเหรอ
พี่นางแหลม เจ้าเสียมาแต่งมาแปลงเอาไอ้ทิศลีขึ้น
แม่น
เจ้าเตรียมเงินมาเท่าไหร่
30,000 แม่น
30,000 เอาจังสีเด้อ
เอาจังไหน
ในฐานะว่าข่อยนี่เป็นเจ้าโคตรไฟไส้ เงิน 30,000 นี่ข่อยจะเอาเมิด
ฮะ
เงิน 30,000 จะเอาเมิด
วิกระปุกลูก
จ้า
อันอาวโตสิเอาเมิดลูกเอ้ย30,000นี่เขาจะได้กินหยังล่ะลูก
กินขี้
ตกลงแต่ว่ามันจะเกินไปแล้วล่ะพี่ขอเว่าขอต่อจักหน่อยเนี่ย
ในฐานะเงินดำครับต่อ
ใช่เอาวัง450ไป เนาะ
ห้อง 30,000 ต่อ 450
แม่น
โอ้ยแหลมเอ้ยมันเกินไปจะต่อหลายหลาย
เอาว่างไหน
ว่างนี่พอดี
ใส่
320
320โอ้ยโพดโพงไรตัวไว้เอาว่างนี่ไป
ว่างไหน
750ไป
มันจะมามากเกินไปเหรอ
ฮะ
เอา175 บาทเดี๋ยวพอดี
โอ้เอาสมมาพักว่าหาเถ่าหาแกมาผูกคอต่อแขน
เอาตกลงปลงใจกันได้แล้วกะ ก่อนจะเข้าไปข้างใน ไปเตรียมนำสังมาหดให้หมู่เจ้า ทำพิธีตามศาสนา เรากะ สิไปเตรียมสิ่งของ ไว้จะเดินทางเด้อ
ไป
จังซั่นละ
อ่ะพี่น้องเราเอาบงผู้หลวงพ่อมีบ่หรอหมอสู้จะแต่งงานกันในบัตรเนี่ย
มีอยู่
ฮะ
มีอยู่หมอสู้
ไปล่ะ
ไปนี่ละ
โอ้มึงจะเป็นหมอสู้
กับพวกลูกสิเป็นหมอสู้ให้มันจังด่วน
คู่นี้เราคู่แรกพ่อกับแม่แต่งงานกันลูกเป็นหมอสู้
คู่นี้กับคู่แรกคือกันนั่นละ แต่ตะกี้เคยสู้ขวัญแต่คนกับคนเอากัน บัดนี้ได้สู้ขวัญอึ้งกับริงเอากัน
สร้างว่า
โอ้แต่มึงเสียว่าเนาะเอาสันเอา
เอาเลยลูกเลย
เอาธรรมดาแต่ว่าก่อนสิสู้เขาเล่าขวัญนั่นตามธรรมเนียมเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวซะทีล่ะ เอามาห้องแห้งไปลูกตรงเหียนแถบัดเนี่ย
มันหยังเกาะ
ให้อีป้อหอมแก้มอีแม่ปอบขวัญก่อนสิสู้ นี่หยังเนาะบัดบ้านพ่อผีเถอะเนาะบัดน่ะ
ขั้นในกูหอมแก้มอีแหลมไก่กูตกดากเจ้าของมาดมสุบดีกว่ารือ
ป้าแก้มเจ้ามันเหม็นปานนั้นติแม่
เอากระรุ่นเดียวแล้วครับดากงัว
โอ้
เอาแสดง
ใจกูหอมจะป้อยกูตายเองซะ
เอาบ่หอมกับบ่หอมแต่ว่าก่อนที่สู้เขาเล่าขวน
เอาไม่แล้วลูก
ให้ตั้งมกตั้งใจเด้อเท้าเอ้ยล่ะเอ้ยนางเอ้ยบ่ได้พอที่สู้เขาเล่าขวนให้เป็นสิริมงคลให้อยู่แดงมีฮีโอ้อยู่ดีมีแห้ง
โอ้พ่อได้เป็นหมอสู้ยกเจ้าของเป็นพ่อกูเลยเมื่อมึงอ่ะ
ให้โอกาสมัน
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีมือนี้เป็นมือสันวันดีวันดีที่อมุตโชค โจกันนี้บ่แม่นขันขันอันนี้บ่แม่นขันแม่ใหญ่แก้ว
ขันไม่ยดำกุ้มตลาดกูจักดู
เตะตกล่างแล้วได้นำหา บาดว่าเอาขึ้นมาพัดมีแต่ขี่ไก่ เลยเตะลงไปไม่พัดไปถือขี่หมา
โอ้ย
หมูหมาหน่อยสูนี่
มาเด้อขวัญเอ้ยโอ้ยยื่นมานอกกูเอ้ย
โอ้ย
อ้ วผัวแม่นี่กูมึงจะได้ว่าถามดีก็ให้ถามให้ก็ไล่ซนเด้อนี่นั่น
อุ้ย
ต่อแต่นี่ไปขั้นสู่เขาเล่าขวัญแล้วอย่าพากันดื้อกันมึน
อุ้ย
อย่าพากันไปเขาหัวเขาสวนเขา
อุ้ย
ไปบ่อย่าพากันไปกินบักสำสาแห่งตามมัตภาพ
โอ้ย
เย้าเย้า
กูเราหัวแต่หูว่ากูเป็นงัว
แหลม
สมมติกูขึ้นอยากหยาละแม่
แหลม
นะ
ให้มึงเป็นงัวแม่เด้อแหลมเด้อกูจะเป็นงัวเถิกเด้อ
แต่ว่ามึงจะเผลอเด้อ
นี่ยังไง
ไล่เสื่องกูเนี่ยเด้อ
อุ้ย
เลนโปงเลงโปงเลง
บ่เอาละเอาละไปอันผู้ใดจะผูกแขนมาเด้อ
เอา
ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ว่าปลาหมึก
ใช่ล่ะ อ๋อจุกไก่
เจ้าสิแนมแนมไปย้อนอีหยัง เป็นตาสร้าง หรือว่าเป็นตาหัก หูดีอยู่ดอกว่ามักเบิ่งตัวคอยเพราะหยัง สร้างเป็นตาสร้างผู้ชายสายตาอ่านกิน แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อ่านถึงฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิด จ้องมองมาสายตาคอยสะกิด รู้นะว่าคุณคิดอะไรกับฉัน เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ใครเจ้าชู้มองมองดูไม่เคยเห็นหรือไงแฟชั่นเปิดนิดปิดหน่อยจ้องตาเป็นมหัน มองมองกันตั้งแต่บันท้ายขึ้นสวงอก แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ใน ในหรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอ่านกินจนวงไม่ตกอย่าโกหกตัวเองเลยสายต มองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายกลืนน้ำอายเลยละผู้ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตา แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ในใจ หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงผ่านดินจนฟองไม่ตกอย่าโกหกตัวเองเลยสายตา มองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายกลืนน้ำอายเลยละผู้ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตา